เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกครบรอบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกค่ะหรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทครุฑนะคะรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งค่ะเหรียญสิบบาทรับซื้อเพียงสองห้าสามหนึ่งและสี่หนึ่งเท่านั้นค่ะพศอื่นๆถามมาเยอะค่ะไม่รับซื้อนะคะรับซื้อสองห้าสี่หนึ่งและสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ เหรียญห้าบาทรับซื้อเพียงพศสองห้าสี่ศูนย์และสี่หกเท่านั้นพศอื่นๆไม่รับซื้อเลยค่ะพศตามคลิปนี้ค่ะสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท เหรียญห้าบาทสตางค์ทอนรับเพียงสองพศเท่านั้นค่ะห้าบาทสองห้าสี่ศูนย์และสี่หกค่ะห้าบาทพศสองห้าสี่ศูนย์สภาพนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทสภาพนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทรับเพียงพศสองห้าสองเก้าพศเดียวเท่านั้นนะคะพศอื่นๆไม่รับเลยนะคะรับสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นและยาวค่ะเหรียญนี้คือช่อฟ้ายาวค่ะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละสามถึงสี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนหรือสตางค์ทอนนะคะรับซื้อเพียงพศนี้พศเดียวเท่านั้นค่ะพศสองห้าสองเก้าค่ะ เหรียญนี้นะคะช่อฟ้าสั้นค่ะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกห้าสิบบาทพศรนะคะภูมิพลอดุลยเดชองค์อัครศาสนูปถัมภกค่ะ รับซื้อเหรียญละหกร้อยบาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกชนิดราคาหกร้อยบาทค่ะวาระค่ะฉลองพระชนมพรรษาสามสิบหกพรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยบาท เหรียญที่ระลึกชนิดราคาสองร้อยบาทค่ะวาระนะคะพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าภัทรกิติยาภาค่ะเหรียญนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละหกร้อยบาท เหรียญที่ระลึกชนิดราคาหกร้อยบาทค่ะวาระนะคะสถิตในสิริราชสมบัติเป็นสองเท่าของรัชกาลที่สี่คือครองราชย์นานสองนานเป็นสองเท่าของรัชกาลที่สี่ค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยบาท เหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคาสามร้อยบาทค่ะเน้นย้ำนะคะชนิดราคาสามร้อยบาทค่ะวาระค่ะเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะรับซื้อเหรียญละหกร้อยบาท เหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่หกค่ะ พระบรมรูปนะคะ อัยราพจน์ค่ะชนิดราคาหนึ่งบาทนะคะพศ สองสี่ห้าแปดค่ะรุ่นนี้เป็นพศแล้วนะคะราคาหนึ่งบาทรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทค่ะ เหรียญรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดินเหรียญนี้ไม่มีรอสอค่ะเหรียญนี้จะมีรอสอและไม่มีรอสอนะคะเหรียญรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดินพระบรมรูปตราแผ่นดินเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีพระบรมรูปประทับที่หน้าเหรียญจากเหรียญนี้เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะจะมีพระบรมรูปแบบนี้ทุกพศทุกรัชกาลค่ะ เหรียญรัชกาลที่เจ็ดจะมีแค่สองชนิดราคาเท่านั้นค่ะยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์นะคะ เหรียญรัชกาลที่เจ็ดพระบรมรูปช้างเผือกยืนแท่นชนิดราคาห้าสิบสตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เจ็ดค่ะ พระบรมรูปช้างเผือกยืนแท่นรัชกาลที่เจ็ดชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์รับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ขายได้ถึงสองร้อยบาทค่ะ เหรียญสิบบาทรัชดาหรือเหรียญครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีนะคะจะเรียกว่าเหรียญรัชดาค่ะเหรียญสิบบาทที่ระลึกรัชดาเป็นเหรียญเล็กจิ๋วเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะคะโดยประมาณเนี่ยค่ะเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะคะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหรียญหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกค่ะพระบรมรูปอัยราพจน์นะคะชนิดราคาหนึ่งสลึงผลิตจากเนื้อเงินแท้ รับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทค่ะท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปลงใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้นะคะได้เหรียญเข้ามาใหม่ค่ะรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดค่ะมาสามยุคสามสมัยเลยค่ะสามรัชกาลนะคะเหรียญเงินแท้ค่ะเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ขอบคุณที่ไว้วางใจ รับซื้อธนบัตรต่างประเทศค่ะธนบัตรในมือป้านาถนะคะไม่ไม่ทราบว่าเป็นธนบัตรของประเทศอะไรนะคะ ทีมงานเขาแจ้งมาว่าใบหนึ่งใบรับซื้อได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งใบมีมูลค่ารับซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาท รับซื้อธนบัตรต่างประเทศนะคะธนบัตรในภาพที่เห็นนี่คือ เป็นธนบัตรของเมียนมาค่ะของประเทศเมียนมา สรุปว่าใบหนึ่งนะคะหนึ่งใบรับซื้ออยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทค่ะมาทั้งสิ้นนะคะยี่สิบใบ เนี่ยค่ะ ไม่ไม่รู้ค่าป้านาถไม่รู้หรอกนะคะป้านาถถามจากทีมงานเขาบอกว่าอันนี้นะคะรับได้ใบละยี่สิบห้าบาทค่ะ เป็นเหรียญเขาก็ผลิตตามราคาตามกระแสคนนิยมคนจองใช่ไหมคะคนจองน้อยคนไม่สนใจเขาก็ผลิตน้อย พอเขาผลิตน้อยออกมาก็กลายเป็นตัวติดผลิตน้อยไปเลยจริงๆกลายเป็นตัวติดผลิตน้อยเลยกลายเป็นหายากไปเลยนะคะเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์จำนวนผลิตหนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญเท่านั้น ค่ะ นี่แหละค่ะที่จะบอกว่า อะไรที่เป็นผลิตน้อยหายากก็จะอย่างน้อยค่ะอันดับแรกที่เก็บเหรียญเนาะตัวติดผลิตน้อยหายากมีราคาแน่นอนค่ะ อ๋อ ห้าสิบบาทไม่ใช่ซีเรสสีเรสมันห้าบาทเนาะอันนี้จะเป็นเอ่อ อะไรนะ อีโคล่า อะฮีโคล่าอีโคล่าเรียกกันง่ายๆ เหรียญห้าสิบบาทอีโคล่านะคะเหรียญห้าสิบบาทนี่ก็สะสมง่ายนะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบสองวาระเท่านั้นเองนะคะผลิตน้อยหายากที่สุดก็จะเป็นเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ด้วยเนื่องที่ว่าช่วงที่เหรียญเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ออกอ่ะจะ ร้อยปีโรงเรียนในร้อย พระจุลจอมเกล้าเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ก็ตัวติดผลิตน้อยนะ ก็หายากนะคะก็มีราคาค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ด้านหน้าจะต้องเป็นพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สองสี่แปดหกถึง สอง ห้าห้าแปด ในด้านหลัง ส่วนมาด้านหน้า คล้ายๆกันกับมอเกษตรมมเอ่อมหาลัยอะไรนะ เชียงใหม่ แต่ ก็แปลกจังเลยผลิตเท่ากันนะแต่เชียงใหม่ราคาไม่สูงเหมือนเกษตรเกษตรได้ราคากว่า แล้วก็เหรียญนี้อ่ะมาดูเหรียญนิกเกิลกันก่อน